เนี่ยเราก็มาถึงสวนผักกันแล้วนะฮะ นี่ให้ดูเลยนี่ คือผักที่นี้จะมี
ไม่ใส่สารเคมีไม่ใส่ยาฆ่าแมลงนะคะเป็นออร์แกนิกนะคะ
ไม่ใส่
ตัวนี้จะเป็นใบกระเทียมนะคะ ซึ่งจะจะมีต้นหอมนะคะ ต้นหอม ต้นหอมนี่จะเป็นต้นเล็กกว่าใบกระเทียมแล้วก็จะใบ ความฉุนเนี่ยจะไม่เหมือนกันเหมือนใบกระเทียมนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็น
ชีลาว
ผักชีลาวตัวนี้คั่วไข่อร่อยมาก เป็นเมนูที่ปกติเขาจะใส่อ่อมใส่อ่อม คั่วไข่จะอร่อยกว่าทอดไข่ค่ะ ถ้าถ้าตัวนี้ค่ะต้องคั่วแค่ใส่น้ำปลาแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อย ตัวนี้จะอร่อยมากจริงๆ ขอแนะนำคั่วนะคะคั่วก็คือการใช้น้ำสำหรับกินคลีนนะคะได้เลยนะคะ ขอแนะนำเลย อันนี้ผักกาดบ้านเราคือผักกาดซอม
เนี่ย
เนี่ยค่ะผักกาดซอมซอมเบิงอยู่เด้อเฮ้ย ผักกาดซอมตัวนี้เราใช้กับนึ่งการนึ่งแล้วก็การใช้ทำเอทำอ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกงอ่อมแกงอ่อมก็คือว่ามีน้ำขลุกขลิกนะคะ ก็ไม่ต้องใช้น้ำเยอะ ถ้าเป็นแกงก็คือน้ำเต็มหม้อเลยครึ่งหม้อเลย แต่ตัวนี้จะประมาณหนึ่งส่วนสามนะคะ แล้วก็ใส่ปลาลงปลาร้าไป อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็นผักกาดห่อ
อ่าผักกาดห่อ
เขาเรียกผักกาดห่อ
ลักษณะก็คือการที่มันจะเป็นอ่า เป็นต้นๆนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
อำเภอนาแห้ว
นานาธานีฟาร์มสเตย์
ใช่ฟาร์มสเตย์
เราจะมี camping ด้วยนะคะ แล้วก็มีหมูกระทะให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแปลงผักอ่าที่เป็นออร์แกนิกนะคะ ปลูกเองทำเองกินเองค่ะ แล้วก็ให้คนอื่นกินด้วย
สังเกตถ้ามันดินดีนะฮะ ถ้าดินดีแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องใส่
พวกตัวเสริมบำรุงเสริมไม่จำเป็นค่ะ
ใช่
เพราะว่าถ้าดินดีเราจะมีอินทรีย์สารเยอะนะคะ สังเกตที่ดอกได้นะคะ การที่เราจะรู้ว่าผักผลไม้อะไรที่ใส่ยาไม่ใส่ยาดูที่ ผ่านไปไม่นานเนี่ย การเน่าเสียจะเร็ว แต่ถ้าเป็นอินทรีย์พืชอินทรีย์เนี่ยค่ะ จะนาน เอาไว้ข้างนอกไม่ใส่ตู้เย็นก็จะไว้ได้นาน ไม่เน่าเร็ว ไม่มีการย่อยสลายเร็วนะคะ
เป็นไงฮะ สวยไหมครับ
คนพูดสวยนะคะ อันนี้โทษนะคะอันนี้อะไรนะคะ
อันนี้เขาเรียกผักอะไรฮะ
อันนี้น่าจะเป็นที่ใส่พิซซ่าใช่ไหม
อ๋อ ต้นแครอทนั่นเองนะฮะ
อ๋อค่ะ เราไม่เห็นหัวค่ะ
คือ
ไม่น่ารักมากเลย
คน
เราเราตอนแรกเข้าใจจะเป็นอ่า
ใช่
ที่ใส่พิซซ่าน่ะ ที่ใส่พิซซ่าอะไรนะ celery ใช่ไหมเอออันนี้คือต้นแครอทนะคะ อ่า ตอนนี้ เราน่าน่าจะใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ
รอบหน้า รอบหน้าน่าจะใช้ได้ละ
รอบไหนคะประมาณกี่เดือนคะ
อ่าอีกประมาณสักเดือนหนึงครับเพราะปกติมันต้องมันต้องย้ายลงแปลง
อีกสักเดือนหนึ่ง ใช่
อันนี้เจ้าของฟาร์มนะฮะ
ต้องย้ายลงแปลง
ค่ะ สัมภาษณ์คุณอะไรนะคะ
เป้าครับ
คุณเป้านะคะ เป็นเจ้าของ
นานาธานีฟาร์มสเตย์
อยู่ตรงไหนคะพิกัด
อ่าอ่างเก็บน้ำห้วยมุ่นอำเภอในแห้วจังหวัดเลย
ค่ะ เราจะถ้าจากมาจากเชียงคานเราจะเดินทางยังไงคะ ผ่านตรงไหนมาบ้างคะ
อ่าง่ายๆครับขับ ย้อนตามแม่น้ำโขงขึ้นมา มาเจอสกายวอล์กเชียงคานก็เลาะตามน้ำเหืองขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะมาเจออำเภอนาแห้วระยะ
ค่ะ
ระยะทางประมาณ 115 กิโล
ร้อยสิบห้ากิโลนะฮะ
ค่ะจากเชียงคานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นทางที่สนุกมากแล้วก็เป็นทางที่เป็นทางธรรมชาติ แล้วก็จะมีภูเขา และก็มีแม่น้ำแก่งสวยมากตลอดทางนะคะ แต่เริ่มจากตรงไหนนะคะ แก่งนะคะ แก่งอ่าที่เป็นแม่น้ำเหืองอะค่ะ ที่เป็นลักษณะแก่งอะตอนที่เราเข้ามา
ภูหัวหมอกใช่ไหมฮะ
อ่า เริ่มจากตรงไหนคะ
อ่าแก่งมันจะก็มีตั้งแต่อ่าแก่งโตนที่ทารี่
ค่ะ ไล่มาเลยเนาะ
ไล่มาแก่งแบบ
ค่ะ
คือมันเยอะมากถี่ถี่มาก
สวยมากค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นทางน้ำไหลที่จากที่สูงก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไหลลงไปข้างล่างซึ่งมีเกาะแก่งเยอะมากแล้วก็น้ำใสมากค่ะ คือฤดูกาลนี้นะคะ แต่ถ้าฤดูกาลน้ำหลากนี่น้ำจะเต็มเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้ก็เนี่ยค่ะปลูกผักโดยโดยตัวของคุณเป้าเองนะคะ
ความแน่นของมัน
ถูกค่ะ ขายดีมาก แต่ไม่ได้ขายแถวโซนนี้นะคะ ขายโซนชาตการ
นี่ดูใบกระเทียมสิใบใหญ่มากเลยครับ ตอนนี้เราก็จะเก็บใบกระเทียมกัน จะเอาไปกินกับส้มตำก็ได้ จะเอาไปใส่ยำสลัดก็ได้นะฮะ
เขาก็ซื้อนี่หว่า
นี่ตอนนี้เราก็เก็บใบกระเทียมกัน ดูใบสิ ใบใหญ่มาก